มาแล้วครับผม เข้ากันแล้วครับผม มาสองตัวเลยครับ โอ้บางงางมองครับผม เบิ่งที่เหยียบบ่ครับ โอ้ยเกือบเปียกพะเนี่ยครับผม ปิดมาอย่างครับ เรียบร้อยครับบัดนี้ ทับแท้ว้าย ลอดเข้าไปทางใต้ครับผมบ่ขึ้นค้อนครับ โอ้ยยางลอดใต้ค้อนพะเนี่ยครับผม บ่ขึ้นค้อนครับอยู่ทางใต้ค้อน กำลังบิดใส่กันอยู่ครับ โอ้คนมาครับผม โอ้ เรียบร้อยไปแล้วครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมองหันคนยางมันบินหนีครับผม ก็มารอบสองเรียบร้อยแล้วครับ ตัวหนึ่งยังได้หนีครับผม มันที่วนเขาถึกสองเลยครับ มองหันมันเข้ามาตอดไต่พะเนียด ไต่ค้อนมาเลยครับบ่ยางขึ้นค้อนมาครับ ไม่แรงครับผม เย็นเพชรจันทร์แล้วครับไม่แรก ตัวนี้ที่เขาถืออยู่ดีแหม่เขาไต่ควันเนาะอีกล่องยังมาบินดอกโอ้โห แต้มแรกครับผมไม่แรกครับ ติดตามเรื่อยๆครับผม หานกไปนู้นแล้วครับ เขาไกลไปเนี่ยแล้ว เจอแล้วครับ มีเต็นใส่ก้อนมั้ย อยู่จอเลยครับผมบัดนี้ บ่เหลียแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งก้อนละ เอาไปเตะพี่เนี่ยแล้วครับ
นี่แหมเอาไปไกล
เอาไปไต่พะเนียดเลยครับ ไปติดไม้เสาแล้วครับไปเนี่ย แบบนี้แหละครับ วันที่บินเจียวขึ้น มาตั้งท่าไกลเถอะบัดนี้ กิโลหนึ่งแล้วให้นู้นเนี่ย โอ้ รถหลายครับ
เพิ่นก็ขึ้นทันเด้
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ขึ้นที่
ไปขึ้นแล้วครับ บ่เหลือแล้วครับบัดนี้ รอบนี้ ยังก็ไต่ของเก่าแล้วครับผมไต่พะเนียด ตัวที่ถึงมาแล้วไปนู้น บินกว่าหลังคาแต่เก่า
กระดาษโอ้ออกไปไกลแล้วเนาะ
ตั้งท่าเด็ดตัวนั้นนะ
บ่คุยเสียเลย ยันลงเลยจัง ว่าสิยันลงเลย
กำลังอ่อนใต้กันนะครับผม เหยียบจนไหนครับของไปนู้นนะ เหยียบแล้วเรียบร้อยไปแล้วครับเสียงกลางครับผมนกป่า ถ้าโดนนะผมตัวสีเหยียบให้ นกป่าเขาโดนครับตัวที่ถึก นุนก็นกลงอยู่แล้วครับ อิหยัง อิหยังตก เนี่ยลั่นดิ ลั่นอีหยัง อ๋อลั่นอีหลีอะ
ฮะ
ลั่นอีหลีถึงแล้ว แต่นู้นก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ แก่นเพชรกับเขาบิด หักแล้วครับ ถือแล้วครับแก่นเพชรครับผม แต้มที่สองครับแก่นเพชร ต้นเผาครับผม ต้นเผาครับแก่นเพชรแต้มสอง โอ้นกหลายอยู่ครับอยู่นี่ ได้นกเขาปล่อยมาครับผม มาแบบใดบ่รู้ ของตะนุนติดก่อนครับผมของผมมาติดที่หลังครับ หางหักหางห้อยคนเลี้ยงครับผมปล่อยมา เอาบ้านเขาบ่ได้เลี้ยงนกวะ
นี่ดอก
มาแบบใดเนาะเนาะบัดนี้หางก็มีเนาะ เลี้ยงหางหักอยู่ในในตุ่มไหม เต็มสองแล้วครับ มันทุกคนครับผม ติดตามเลยครับ
นี่เขาขันมือเดียวเลยตัวอย่าง
บางตัวนะครับผม
ล้อเขาจังหวะ นี่ก็ได้ก้อนนึง
ตรงตะนุนครับ แก่นเพชรจัดแล้วครับผมแต้มที่สามครับ แต้มที่สามครับแก่นเพชรอ่ะ เรียบร้อยไปแล้วครับใส่ไก่ก็มู่ไปนี่ แต้มที่สามครับผม ของเสานี่แก่นเพชรอ่ะ ติดตามมาเรียนนะครับผม ครับผมตอนนี้ฝนตกนะครับขอมาหลบอยู่ศาลาโรงเรียนนะครับผม ปฏิภาณต่ออีกฝนก็ตกครับ
ได้เลย
ว่าฝนเช้าแล้วว่าพานต่อตะวันที่เช้าง่ายวะนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่ บ่ายโมงแล้วครับ เป็นได้ก็ติดตามเลยครับผม
มีหลายตัวก็เป็นตัวเขาจะยกตัวได้เลย นะ ตัดเป็น โอ้ยหมอนี่
โอ้ครับ มีแต่เยี่ยมๆเลยมื้อนี้
ตายนกก็ไม่ขันเนาะ
สี่แต้มอันนี้ แก่นเพชร โอ้ถือแต่ทางเดียวเบิดแล้ววะมื้อนี้แหม ถือแต่คนไม่คอเบิดแล้ววะ ของพี่นุ่นครับผมใส่ติดกันเลยครับ แก่นเพชรจัดแล้วครับ แต้มที่สี่ครับผม สี่แต้มแล้วครับแก่นเพชร แต้มที่สี่ครับของมื้อนี้ครับผม แก่นเพชรจัดครับผม อืมกล่องหัวครับผม ครับตอนนี้ก็มาบ้านแล้วเนาะครับผมสรุปแล้วมื้อนี้แก่นเพชรได้ไปสี่แต้มนะครับ นี่ผมกับแปลวนก มาตัวหนึ่งครับผม นกชวาครับผมมาฝึกครับผม นกตัวนี้ออดดีครับผม ออดดีออดดังครับผมนกก็อายุได้แล้วครับผมเอามานำอาจารย์อำนาจเนาะครับผม อาจารย์อำนาจเลี้ยง มามาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ อาจารย์อำนาจเพิ่นเลี้ยงมาได้ปีหนึ่งแล้ว ผมก็เลยไปขอแบ่งกับเรามาเนาะครับ ว่าเรา ก็ไปแบ่งต่อมากันเนาะครับผมแล้วก็เลี้ยงที่ไม่ได้ปีหนึ่งแล้วออดดีครับไปเห็นออดดี ขันดีครับผมก็เลยเอามาฝึกเนาะครับ ว่ารู้ที่เป็นไดก็ สิฝึกเบิ่งเนาะครับผมเสียงก็ประมาณกลางๆนะครับ ครับผมสรุปมื้อนี้ก็แก่นเพชรก็ได้สี่แต้มเนาะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับช่องวันนกเขาใหญ่น้อยสีชาแนลนะครับผม วันนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเสี่ยวนก เขาในกรงนะครับผมแก่นเพชรเขากรงกินอาหารนะครับ เพราะว่าเล่นซ้อนกันมาสามมือแล้วครับแก่นเพชรมือที่สามมือนี้นะครับ มือนี้ก็ได้สี่นะครับผม เมื่อวานได้สาม มือ ก้อนเนี่ย ได้สองตัวครับผมเอาขอสนิมมือแรกนะครับได้สองตัว ตัวที่สามเหยียบพะเนียดบลันนะครับผม วันก็เลยได้สามมือนี้ได้สี่ครับ ครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ